ในสี่ แปด ห้า หนึ่ง หก เก้า นะครับ อ่ะนะครับวันนี้ก็มาตรงๆเลยเนาะนะครับ สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกๆท่านกันเลยเนาะอ่านะครับก็สำหรับในสูตรคำนวณมาแล้วนะครับเนาะก็ในงวดที่แล้วเนาะเสียดายนะครับในชุดโค้งสุดท้ายนะครับหวยลาวพัฒนานี่ไปเข้าตัวกันเนาะไม่รู้ว่าจะจับตัวกันไปหรือเปล่านะครับหลายๆท่านก็บางท่านก็จับแต่ตัวกันนะครับเนาะอ่ะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงเด้อนะครับเนาะก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เพียงผู้เดียวนะครับก็ไปเข้าตัวกันเนาะก็ว่ากันใหม่เนาะสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายบนล่างหวยลาวพัฒนาก่อนจะไปดูในชุดนั้นนะครับเราก็มาดูในสูตรคำนวณกันก่อนซึ่งจะเป็นในสูตรคนละสูตรกันเนาะก็เผื่อมันจะชนกันก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับสูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะครับลงงวดแรกเนาะก็จะเป็นหวยลาวนะครับก็คือสูตรนี้เข้ามาตั้งแต่วันที่แปดแล้วนะครับ ก็เรามาหาวันที่แปดเนาะนะครับ หาวันที่แปดนะครับ ก็เอาก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเก้า เจ็ด สาม หนึ่ง สอง สี่เนาะนี่แหละ แล้วก็เอางวดก่อนหน้านะครับสูตรนี้ง่ายๆเลยนะครับก็คือ เราจะนำนะครับ สองตัวมาหนึ่งตัว ในหลักสิบกับหลักหน่วยจับบวกกันแล้วก็ลดแต้มนะครับ สองบวกกับสี่ครับก็จะเป็นหกเนาะ ลดแต้มมาก็จะเป็นห้านะครับก็จะได้ประมาณแปดคู่เนาะ สูตรนี้นะครับ ก็มาได้ทั้งตรงแล้วก็กลับนะครับเนาะส่วนตัวที่จะมาจับนะครับก็คือเราก็จะนำสองตัวนี้แหละจับบวกกัน นะครับก็จะเป็นสี่เนาะสามบวกกับหนึ่งเป็นสี่ แล้วก็จะคูณด้วยเลขคงที่สี่นะครับ สี่ สี่นะครับ สี่ สี่ก็จะเป็นในสิบหกเนาะ อ่าสิบหกเราเพิ่มไปสองแต้มก็จะเป็นหก เจ็ดแล้วก็แปดลดมาหนึ่งแต้มก็จะเป็นห้านี่แหละครับตัวที่จะมาจับนะครับกับห้ากับหกก็จะเป็นหก ห้า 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 หก หก ห้า หก หก เจ็ด ห้า เจ็ดนะครับหก แปด แล้วก็ห้า แปดนะครับ นี่แหละนะครับได้แปดชุดเนาะก็ผลสำหรับในวันที่แปดนะครับเราพัฒนาเนาะก็ออกนะครับ ในที่ในหนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้านะครับสี่ แปด ห้าเนาะ นั่นแหละนะครับ ก็มาในตัวกลับนะครับมาในที่แปด ห้า ห้า แปดเนาะนะครับ ต่อมานะครับก็หาวันที่สิบเอ็ด นะครับเมษาก็เอางวดนี้แหละ ตัวนี้สองตัวมาหนึ่งตัวแปดบวกกับนะครับห้าก็จะเป็นสามเนาะ ลดแต้มไป ก็จะได้เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวก็คือสามแล้วก็สองตัวที่จะมาจับก็นำหลักพันแล้วก็หลักร้อยเนาะจับบวกกันนะครับแล้วก็มาคูณด้วยเลขคงที่สี่ เก้าบวกกับสี่ นะครับได้สิบ สามเนาะ มาคูณกับสี่เหมือนงวดที่แล้วนี่ สาม สี่นะครับได้สิบสองนะครับ เพิ่มไปสองแต้มเนาะก็จะเป็นสาม สี่ลดมาหนึ่งแต้ม ก็จะได้นะครับก็คือสาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สอง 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 สาม สาม สอง สาม สาม สี่ สอง สี่นะครับ ได้แหละนะครับชุดงวดวันที่สิบเอ็ดนะครับ ผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นในที่ในหก สี่ สี่ สามนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หกเนาะ นะครับนั่นแหละนะครับก็มาในตัวกลับอีกแล้วเนาะนะครับให้มาสาม สี่ออกมาสี่ สามนะครับ ก็ไปต่อในวันที่สิบแปดนะครับ สิบแปดเมษายนเนาะอ่านะครับงวดล่าสุดนะครับเนาะก็สองตัวมาหนึ่งตัวนำหลักสิบนะครับหลักหน่วยบวกกันหนึ่งบวกกับหกก็จะได้ เจ็ดนะครับ ลดแต้มไปก็จะเป็นหกเนาะ นี่แหละนะครับสูตรง่ายๆเนาะคำนวณไม่ต้องอะไรเยอะนะครับตัวที่มาจับก็นำหลักพันกับหลักร้อยจับบวกกันเนาะสี่บวกกับสามก็จะได้เจ็ด คูณด้วยเลขคงที่สี่นะครับ เจ็ด สี่นะครับเป็นยี่สิบแปด ก็เพิ่มไปสองแต้มเนาะก็เป็นเก้า ศูนย์ ลดมาหนึ่งแต้มก็จะเป็นเจ็ดนะครับก็จะได้เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด เจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์แล้วก็จะเป็นในที่ในหก ศูนย์นะครับ นี่แหละนะครับเนาะก็สำหรับผลวันที่สิบแปดนะครับเลขที่ออก นะครับก็จะเป็นในที่ในสี่ แปด ห้า หนึ่ง หก เก้านะครับ อ่ะนะครับวันนี้ก็มาตรงๆเลยเนาะนะครับหก เก้า หก เก้า นั่นแหละนะครับเนาะต่อไปนะครับก็จะเป็นในงวดล่าสุดเนาะวันที่ยี่สิบ เดี๋ยวก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องเนาะสำหรับในสูตรนี้สองตัวมาหนึ่งตัวนำหลักสิบกับหลักหน่วยจับบวกกันหกบวกกับเก้าก็จะได้ห้า นะครับลดแต้มไปหนึ่งแต้มก็จะได้เด่นห้าเด่นสี่ สองตัวมาหนึ่งตัวได้ทั้งบนและก็ล่างทั้งตรงและก็กลับ ตัวที่มาจับก็นำหลักพันกับหลักร้อยจับบวกกันห้าบวกกับหนึ่งก็จะเป็นหก คูณด้วยเลขคงที่สี่นะครับหก สี่เป็นยี่สิบสี่ เพิ่มไปสองแต้มสี่ ห้า หกลดมาก็จะเป็นสาม ก็จะได้ในชุดนี้ก็คือห้า สาม สี่ สาม ห้า สี่ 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 ห้า ห้า สี่ ห้า แล้วก็ ห้า หก สี่ หก นะครับ นี่แหละนะครับยังไงก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับลงงวดแรกนะครับลงงวดแรกสูตรนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับนั่นแหละก็จะมาชนกันจะมาชนกันกับในสูตรนี้ สูตรตำราฝัน ซึ่งในงวดที่แล้ว พลาดไปเนาะเออนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะปะปนกันไปนะครับก็ ออกสี่แปด ก็ลองนำไปจับไปเปรียบเทียบกันกับในโค้งสุดท้ายบนล่างเนาะในคลิปถัดไปนะครับ นี่เนาะหกเก้าเนาะอ่าห้าเก้าได้แค่รางวัลข้างเคียงนะครับเนาะไม่เข้าเลยนะครับอ่ะก็เผื่องวดที่แล้วมันหลุดเผื่องวดนี้มันจะมาเข้านะครับก็ดูเหมือนเดิม นะครับหลักหมื่นหลักแสนอ่าหลักแสนหลักหมื่นนะครับก็สี่แปด ในสี่แปดมันก็จะมีนะครับอืม นี่ในแถวนี้เนาะสี่แปด อ่ะเดี๋ยวก็จะเขียนออกมานะครับ ก็จะมีนะครับในแถวเดียวกันกับสี่แปดเนาะก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ แปด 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 ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด เก้านะครับแถวข้างบนก็ศูนย์ สี่ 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 แปด สี่นะครับ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า แปด ห้า ศูนย์ หก สี่ หก แปด หก นะครับหนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่งแล้วก็หนึ่ง สอง ห้า สองแล้วก็เก้า สอง อ่ะ มันเยอะเนาะนะครับก็ลองหาตัวเด่นสักตัวนะครับลองนำไปจับเนาะหรือนำไปจับสูตรเมื่อกี้ มีตัวไหนบ้างห้า ห้า สาม สี่ ห้า หก ห้า สาม สี่อ่ะก็จะมีในชุดที่มันชนกันอยู่เนาะก็จะมีสี่ สี่ ห้า สี่ สี่ ห้านะครับ ไปไหนสี่ ห้า หกอ่า สี่ หก นะครับ อืมนี่แหละมีแค่ สามคู่เนาะที่ชนกันกับในสูตรเมื่อกี้นะครับ หรือถ้าไม่ชอบนะครับหรือนะครับเนี่ยแหละมันก็ชนกันแค่นี้ครับสี่ สี่ สี่เนาะห้า สี่ แล้วก็ในสี่ หกเนาะอ่าหรือถ้าไม่ชอบในคู่นี้ครับหรืออาจจะเอาเด่นสี่เด่นห้าหรือชอบห้านี่ก็มาดูในตรงนี้ก็ได้มีห้าตัวไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้า ศูนย์ แปด ห้าเนาะนะครับนี่ก็จะมีห้า หนึ่งด้วยห้า ศูนย์เนี่ยแหละ ถ้าชอบห้าเนาะถ้าว่าสี่กับห้ามันจะมาสักตัวนะครับก็สี่ก็จะมีเนี่ยแหละมีแค่นี้นะครับ สี่ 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 แปดนี่ เนี่ยถ้าเป็นสี่นะครับเนาะถ้าเป็นห้าก็มีนี่นะครับเนี่ยห้าสอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เนี่ยห้าแปด สี่ห้านี่แหละ นะครับก็ลองนำไปจับกันดูนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยก็ขอให้สูตรนะครับเดินดีต่อเนื่องเนาะขอให้ เข้ามาตรงๆแบบนี้สำหรับในสูตรนี้ก็เป็นสูตรนะครับสองตัวสำหรับในหวยลาวพัฒนาเนาะก็จับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนยังไงก็ขอให้มีแต่คำว่าเฮงๆรวยๆปังๆคิดสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนาทุกทุกประการความเจ็บอย่าให้ได้เข้ามาใกล้นะครับเนาะอ่านะครับขอให้ความรวยนี่เข้ามาใกล้นะครับเนาะอ่าความเจ็บความป่วยขอให้ไปไกลๆนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปโค้งสุดท้ายบนล่างหวยลาวพัฒนาเนาะนะครับแล้วพบกันสวัสดีครับ